สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนจะพาเพื่อนๆมาที่ มาขาย Thai food นะที่ high school event ฟุตบอลเนาะ ตอนนี้เราก็ขับมาถึงแล้วนะคะ แต่ว่างานเขาบอกให้รถ food truck มาบ่าย 3นะคะ เพื่อนรถ food truck ก็มาแล้วนะคะ ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวแอนจะถ่ายให้ดูเนาะตอนนี้มาแล้วหาที่จอดยังไม่ได้เลยค่ะ เขาบอกให้ไปจอดสามีวนแล้ววนอีกเดี๋ยวเราไปดูนะคะ อันนั้นรถแอนนะคะ ตอนนี้ก็คือเราหาที่จอดอยู่นะคะ แล้วเราก็มีเพื่อนรถ food truck มาด้วยหนึ่งคันนะ นี่ไง นี่ แต่ไม่รู้เขาจอดตรงไหน นี่เขามา แล้วเราก็กำลังจอด สงสัย จอดใกล้กันแน่เลยน่ะ กำลังหาที่จอดอยู่ค่ะ เขามีรถ food truck มาทั้งหมด3คันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวสามีกำลังหาที่จอดอยู่ เดี๋ยวเราขับรถไปใกล้ๆเนาะ ขับรถไปใกล้ๆดู อ๋อ นี่คนนี้เขาก็คงเป็นเจ้าของของรถ food truck คันนั้นแน่เลย เนี่ยผู้หญิงอะ เอาสามีจอดตรงนี้ เราก็ไม่รู้เนาะ อันนี้เขาขายอะไรก็ไม่รู้ Where we can park, darling? ไม่รู้เขาให้จอดตรงไหน เขาให้จอดข้างในเหรอ อ๋อ เขาน่าจะให้จอดข้างในเหรอ อ๋อ เขาให้จอดข้างใน นู่น รถเราเข้าไปแล้ว มีรถ2คัน รถเราสีขาว สีดำกับสีขาว โอ้ my goodness เอามีแอนมีของอยู่ข้างในด้วยนะคะแล้วเราทำไงอ่ะ รถเราไปแล้วจ้าสงสัยจอดไว้ตรงนี้ คนนั้นเขาเอารถทักมา เราไปช่วยสามีก่อน โอ้ my goodness ดู ตอนนี้เกมฟิตจบแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้หนึ่งเขาลงมาแล้ว แต่ร้านเราไม่มีคนเลยจ้า ไม่มีคนเลย ดูร้านทาโก้ข้างๆเรานะคะ เข้าแถวเป็น10เลย แต่ร้าน Thai food ไม่มีเลย เหมือนคนที่นี่เขาจะไม่รู้จัก Thai food นะ Darling, you think people here they eat Thai food a lot ไหม
Some of them, yeah. Not all.
Oh my God. คนเยอะนะ แต่ว่าเราขายไม่ได้ เราเพิ่งได้ยอด how much นะ 300 or 400 นะ
325.
อ๋อ 325 325 เหรียญ
Yeah.
and have tip อะ tip
Tip 31.
ทิป 31 เหรียญเพื่อนๆ แต่ดูทาโก้เนี่ยรถทาโก้นะนี่รถสีดำเนี่ยทาโก้
They have a <clears throat>
and แล้วก็เขาคนที่นี่เขากินทาโก้นะเขาไม่ได้กินอาหารไทยเนาะคนเยอะนะเนี่ย คนประมาณเขาบอกนะ1,500แต่เราขายได้แค่300กว่าเหรียญ Look, many people in the line, darling, over there, over there. Football game. Oh my goodness เราขายไม่ได้เขากลับบ้านกันแล้วครับวันนี้เราเตรียมมาเยอะเลย แต่เราขายไม่ได้ เราใช้ warmer ด้วย อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผัดกะเพราเตรียมไว้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพะแนงพะแนงไม่ออกเลยวันนี้ แล้วก็spring roll
สรุปขาย 3 ชั่วโมง ยอดขาย 650 เหรียญ ทิปอีก 120 เหรียญ ค่อยยังชั่วหน่อยค่ะเพื่อนๆ